แบบคือเมตตาเขาอะสุดๆแต่เลข8คือเลขเงิน
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะ ยังไงทำอะไรก็ได้เงินอยู่แล้ว ต่อให้ไม่ทำออนไลน์ ไปเล่นหุ้นก็ได้เงินทำอสังหาก็ได้เงินคือทำอะไรก็รวยอะเพราะว่ามันตกเลข8อ่ะส่วนเดือน10เกิด10 1ก็เป็นที่1อย่างที่บอกเลข0ก็อย่างที่บอกอยู่จุดกลางเลยก็คือชีวิตทั้งชีวิตนี้คือต้องป่วย มันหายไม่ได้ไงทุกคน ความป่วยมันหายไม่ได้นะมันไม่เหมือนความรวยความจนที่มันหายได้นะ ความป่วยหายไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นความป่วยมันอยู่กับครูมันหายไม่ได้นะคะ ท่านก็ถึงบอกว่า แต่ทำไมเห็นไหมความป่วยมันอยู่กับครูนะเพราะครูก็ยังเป็นโรคหัวใจเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่ของเทียมอวัยวะเทียมในร่างกายเห็นไหมทุกคนเห็นใช่ไหมว่าครูก็ยังป่วยเห็นนะแต่อาการป่วยไม่เคยกำเริบให้ใครเห็นอาการป่วยไม่เคยกำเริบ มาทำร้ายตัวเรานะคะ
เดี๋ยวค่อยโทรมานะ
ใช่เดี๋ยวค่อยโทรมานะคะ
ครับ
จะถามเรื่องยันละสิ
เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งเดี๋ยวดูไลฟ์ให้จบก่อนอย่าเพิ่งไปเปิด
อ่ะ
YouTube ดูนะครับ
อย่าพึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูจะลำบากนะคะลำบากว่าเดี๋ยวคนหายไปไหนหมดนะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ
ดูพร้อมๆกันดูพร้อมๆกัน
ทีนี้อ่ะหลังจากนั้นทุกคน ครูท่านก็บอกว่า
อืม
ที่มาหาอาจารย์เนี่ย ทำไมอยากเขียนยันเหรออยากให้อาจารย์เขียนยันให้เหรอเพราะธรรมดาอาจารย์ไม่เขียนยันให้แล้วนะทุกคนไม่ค่อยเขียนยันสดแล้วเนาะตอนนี้แต่ที่เขียนคือเขียนให้คนเก่าๆที่ <laughs> ยังเขียนไม่เสร็จยังต้องรอกันเป็นโอ้
อืม อยู่เป็นคิวอะ ที่รับคิวไว้อะ
เป็นหลายเดือนนะคะเป็นบางคนเป็นปีเป็น8
ใช่ใช่
เดือน6 เดือนอย่างที่บอกแล้วทีนี้ ท่านก็มองหน้าเสร็จปุ๊บ เนี่ย ต้องเป็นพระนาคปก อยู่ๆก็พูดอย่างเงี้ยงงไหมพี่อู ต้องเป็นพระนาคปกแล้วเราเฮ้ยพระนาคปกพระนาคปกคือยังไง แล้วพี่อูก็บอกพระนาคปกที่มีพญานาคไงพญานาคที่คุ้มครองพระที่มาบังฝนให้พระ
พระพุทธเจ้าครับ
นี่แล้วท่านเห็นครูไม่รู้ท่านก็เลยเปิดมือถือให้ดู นี่ แล้วก็มีคนนึง ที่โด่งดัง
ดังมาก
ในประเทศไทยเนาะในประเทศแล้วกัน
เออ
มีคนเดียว ที่ท่านเขียนพระนาคปกให้ทุกคนแค่นั้นแหละพอครูได้เห็นรูปขนหัวตั้งสู้ขึ้นมาเลย เพราะท่านเขียนแล้วมีอีกคนหนึ่งที่ท่านเขียนให้ไม่ใช่แค่พระนาคปกที่จะมีครุฑใช่ไหมพี่อู
เขาเรียก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นารายณ์ทรงสุบรรณ
นาลายทรงครุฑ
นารายณ์ทรงครุฑนั่นแหละ
นะคะแต่อันนั้นน่ะเขาต้องมีค่ะเขาต้องเป็นนารายณ์ทรงครุฑเท่านั้น
เพราะว่าอยู่เกี่ยวกับเรื่อง
แต่อยู่ๆจะมาเขียนให้เราแบบนี้ไม่ได้
พวกเนี้ยอยู่กับเรื่องอำนาจ
อยู่ที่ดวงท่านดูตามดวงค่ะท่านดูตามดวงเราบางคนเขียน
บารมีใช่ใช่ หมายถึงว่า นารายณ์ทรงครุฑเอยอะไรเงี้ย ช่วยในเรื่องอำนาจบารมีใช่
ใช่เพราะท่านเป็นคนนะไม่บอกดีกว่าเพราะว่าเราได้ดูรูป ถ้าทุกคนแล้ว เลขาท่านยังบอกเลยว่าโอ้โหเราสองคนอะ
อืม
ได้รู้รูปจากมือถือท่านอะเราได้เห็นลูกศิษย์ท่านหมดเลยอะว่ามีบอกโอ้โหขนลุกอะ
โอ้โหแบบมีเยอะมาก
ทุกคนไม่ได้อยู่ในสื่อด้วยบอกเลย
แล้วท่านไม่ได้แบบ
ไม่ได้อยู่ในสื่อ
มาโอ้อวดหรืออะไร
ท่านไม่เคยบอกโอ้อวดค่ะแต่บังเอิญท่านหารูปให้เราไง
ไม่ อืม
ว่าท่านไม่ได้ทำให้ใครได้อย่างเงี้ยมันต้องเป็นดวงของคนคนนั้นที่เขาจะต้องมี แล้วอยู่ๆท่านพูดแล้วว่าท่านอะไรส่งอะไรนะท่านบอกของฉันเลยนะไอ้พระนักปก
พระนาคปก
เราก็พระนาคปกเป็นแบบไหนเนาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นึกไม่ออกค่ะท่านก็ให้ดูแล้วท่านบอกว่าท่านไม่ได้วาดอันนี้ให้ใครนะมีคนเดียวที่สามารถมีพระนาคปกได้คือคนนี้แล้วท่านก็ให้ดูเป็นผู้ชาย มีชื่อเสียงเอาอย่างเงี้ยที่โด่งดัง แบบในประเทศอย่างนี้แล้วกันนะคะ
อืม
ท่านก็ให้ดูแล้วมันดื้อเลยนะใช่ไหมพี่บัวดื้อมากแล้วก็นักเลงมากเลยนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็ถามว่า อ๋อหนูต้องมีพระนาคปกแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยดวง คือดวงได้ก็คือได้อะ <laughs> ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ
ใช่
มันเป็นนำดวงอะท่านก็พูดอย่างเงี้ยคือท่านก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอะ
คือเขาเรียกว่า
เพราะทุกอย่างที่มันมาจากหัวท่านกับมือท่านอะมันมาจากดวงของเรา
เขาเรียกว่าเหมือนกับมีอะไรมาปกปักรักษามาคุ้มครองปกปักรักษาเนี่ยเหมือนแบบพระนาคปกอะเนาะคือเขาเรียกว่าอะไรที่
ใช่ ท่านบอกว่าไงนะความหมาย
ความหมายก็เหมือนกับที่เรารู้กันอยู่อะครับว่า พระนาคปกเนี่ยคือปู่มุจลินแหละ
อ๋อเหรอ
ที่มา ที่มาขดแล้วแผ่พังพาน
อันนี้เคยเห็น
นั่นแหละคือที่มาของพระนาคปก
13 13ด้วยค่ะพี่ลุงโอ้โหใช่เลย
คือปกปักรักษาคุ้มครองป้องกัน
165ด้วย
พยันตรายทั้งหลายแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยดวงครอบครัว ของน้องอ่ะ
น้องครอบครัวของน้อง
ของน้องอ่ะเนี่ยคือต้องมี
ต้องมีเพราะน้องไม่ใช่แค่คนในครอบครัว นั่นหมายถึงบริวารทั้งหมด
บริวารทั้งหมด
ทุกคนแค่นั้นแหละครูบอกว่าค่ะอาจารย์ค่ะค่ะค่ะแบบรับ
อืม
อาจารย์จะว่าอะไรดีหนูรับหมดเลยค่ะอาจารย์อะไรดีหนูรับหมดเลยคือหนูมีความสุขมากแบบเราก็ออกอาการนะทุกคนว่าหนูรับค่ะอาจารย์หนูรับหนูเชื่อมากค่ะ